นี่นะคะทุกคนถึงเวลากลับแล้วนะคะ เราก็จะเอารถขึ้นเรือกลับนะคะ ตอนนี้หนิงก็อยู่สต็อกโฮล์มสวีเดนนะคะ ทุกคน รอบขากลับนะคะ เราจะกลับเรือวิกิ้งไลน์นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเรือคนละลำนะคะ กับขามานะคะ ทุกคนนี่จะไปชมกันจ้าเดี๋ยวหนิงพาชมนะคะ นี่จ้าทุกคนเราก็จะกลับเรือลำนี้นะคะ ซึ่งตอนขามาก็คือคนละลำคนละบริษัทนะคะ นี่จ้ารอบนี้เราก็จะกลับด้วยวิกิ้งไลน์นะคะ ทุกคนนี่จ้าก็จะเป็นเรือขนาดใหญ่นะคะ สามารถขนรถขนคนได้นะคะ คือฟินแลนด์สวีเดนนะคะ เขาก็จะเดินทางหากันได้ด้วยเรือนะคะ ทุกคนนี่จะทางภาคใต้ของฟินแลนด์ก็คือจะเฮลซิงกินะคะ จากเฮลซิงกิสต็อกโฮล์มนะคะ เราก็จะเดินทางหากันด้วยเรือนะคะ ทุกคนก็จะสะดวกสบายหลายทางนะคะ ทางเครื่องบินก็ได้ทางเรือก็ได้นะคะ แล้วก็จะขับรถหากันได้ด้วยนะคะ แต่ว่าขึ้นไปภาคเหนือหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าทางระหว่างทางภาคใต้นะคะเขาก็จะมีทะเลนะคะ ทะเลที่ที่ติดกันที่ปิดกั้นอยู่นะคะ เขาก็เลยมีเรือนะคะ ในการเดินทางหากันนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายบริษัทของเรือนะคะ ก็จะมีหลายบริษัทเราก็เลือกมาได้เลยนะคะ เราก็เลือกมาตามเวลาตามที่เราสะดวกนะคะ ก็จะมีเรือหลายลำหลายบริษัทนะคะที่ให้บริการนะคะ นี่จ้าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องตรวจพาสปอร์ตตรวจตั๋วเรือนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรือนะคะ เขาก็จะตรวจนะคะ ซึ่งหนิงก็ได้ใช้บัตรประชาชนฟินแลนด์นะคะ หนิงก็มีพาสฟิน มีบัตรฟินนะคะ หนิงก็เดินทางด้วยใช้บัตรประชาชนนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่จ้าก็คือฟินแลนด์สวีเดน สวีเดน ฟินแลนด์ก็จะเดินทางด้วยเรือก็สะดวกสบายนะคะ นี่จ้าก็ผ่านการตรวจแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะขับรถเข้าเรือนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ พวกหนิงก็จะขับรถเข้าข้างหน้านะคะ ทุกคน คือข้างหลังข้างหน้าเรือเขาก็จะเปิดให้ขับรถเข้านะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะ ก็คือบางช่วงเขาก็จะให้เข้าข้างหลัง บางช่วงเขาก็จะให้เข้าข้างหน้านะคะ นี่จ้าก็คือเขาก็จะจัดจัดระบบของเขานะคะ นี่จ้าเรือก็จะใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ พวกพวกที่เอารถเข้าเรือก็ ก็ไปตามทางที่เขาอันนี้นะคะ เห็นไหมคะสะพานข้างบนนะคะ สะพานข้างบนก็คือจะเป็นคนนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เขาเข้าไปในเรือนะคะ นี่จ้าเขาก็จะเข้าเรือกันทางนี้นะคะ เข้าเรือกันแบบนี้นะคะ ก็จะมีด่านตรวจด่านอะไรแล้วเขาก็จะปล่อยเข้าเรือนะคะ นี่ก็จะเข้าได้สองทางนะคะสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางแบบไม่ได้เอารถไปด้วยนะคะ ก็จะมีช่องทางเข้าต่างหากนะคะ ช่องทางของพวกที่เอารถไปด้วยก็จะ จะเข้าไปต่างหากนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่นะคะ บรรยากาศนิ้งก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่จ้าซึ่งเรือสำราญนะคะ ก็คือข้างในก็จะสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็จะมีบาร์มีอะไรให้เราดื่มเรากินเราเล่นเราเที่ยวนะคะ ขอบอกว่าสนุกสนานจริงๆนะคะ ถ้าคนไหนที่เขาแบบว่ามีวันหยุดมีอะไรอย่างนี้นะคะ เขาอยากไปเที่ยวอยากพักผ่อนอยากรีแลกซ์นะคะ เขาก็ขึ้นเรือนะคะ ขึ้นเรือไปกลับเลยจ้าฟินแลนด์สวีเดนนะคะ นี่เรือเรือที่มาฟินแลนด์สวีเดน เรือพวกนี้ก็จะเป็นพวกเรือสำราญนะคะ ก็คือจะสำราญจริงๆนะคะ ทุกคนสำราญจนแบบว่าสนุกเลยนะคะ สนุกมากนะคะ ก็คือจะสนุกจริงๆนะคะ ก็คือเป็นเรือที่แบบว่าสำราญจริงๆนะคะ เรือท่องเที่ยวเรือสำราญนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็รอนะคะ รอรอรอ รอเพื่อที่ให้เขาจัดระเบียบรถนะคะทุกคน ซึ่งก็จะมีพวกเรือขนส่งด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือเรือขนส่งสินค้าต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นเรือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาดูเรื่อยๆนะคะ เวลาเราขึ้นเรือนะคะ เขาก็จะให้พวกเรือ ให้พวกรถขนส่งนะคะ ก็คือเป็นรถพ่วงรถบรรทุกที่เขาขนของนะคะ เข้าก่อนนะคะ เขาก็จะจัดระเบียบรถใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะให้รถเล็กจัดระเบียบรถเล็กตามเข้าไปนะคะ นี่คือเขาเขาจัดระเบียบได้เป๊ะมากนะคะ ทุกคนนี่จ้าเขาก็จะจะจัดระเบียบของรถนะคะ ทุกคน นี่จ้าพวกนิ้งก็มาวิกิ้งไลน์กาเลียล่านะคะทุกคน คือเรือแต่ละลำเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมีชื่อเป็นของเขาเองนะคะทุกคนซึ่งเรือแต่ละลำนะคะจะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเราไปเที่ยวนะคะ เรือแต่ละลำจะเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันเป็นลักษณะของใครของมันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างในร้านอาหารข้างในห้องบาร์ข้างในต่างๆนะคะเขาจะจัดจัดแบบว่าเรือแต่ละลำจะไม่ซ้ำกันนะคะ ก็จะสวยไปคนละแบบ เอกลักษณ์ของใครของมันเลยนะคะ ก็จะตามชื่อเรือเลยนะคะก็คือ ก็คือเรือลำนี้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ถ้าเป็นเรือชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตามที่หนิงได้เดินท่องเดินทางท่องเที่ยวไปในเรือบ่อยนะคะ ทุกคนเรือแต่ละลำเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา เขาจะผลิตมาไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่จะเขาจะผลิตเรือแต่ละลำให้เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของใครของมันเลยนะคะ นี่จะซึ่งเรือแบบนี้ก็เนาะเขาผลิตเขาอะไรก็คือราคาแพงนะคะ เขาก็จะไม่เลียนแบบกันนะคะ เขาก็จะออกแบบมาแบบว่าคนละแบบคนละสไตล์นะคะ แต่ที่สนุกเหมือนกันก็คือข้างในก็คือจะ จะแบบว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่แบบว่าช้อปปิ้งเป็นอะไรที่แบบว่า ก็หรูหรานะคะ ทุกคนนี่จ้ะที่ที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าได้ไปเที่ยวหลาย ๆ เรือหลาย ๆลำนะคะ ก็คือจะ จะเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะคะ เรือแต่ละลำจะไม่เหมือนกันนะคะ มันสามารถแยกได้เลยว่าลำนี้ลักษณะนี้ลำนี้ลักษณะนี้นะคะ แต่ละลำขอบอกว่าสวยนะคะ สวยคนละแบบนะคะ นี่จะคือความแตกต่างของเรือนะคะ เขาจะผลิต ผลิตไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะทำเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะคะ ซึ่งอู่ต่อเรือที่ฟินแลนด์นะคะ อู่ต่อเรือสำราญนะคะ อยู่ที่ตุรกูฟินแลนด์นะคะ ซึ่งเรือลำใหม่ล่าสุดนะคะ Icon of the Sea นะคะ ทุกคนก็คือผลิตที่ฟินแลนด์นะคะ ผลิตที่อู่ต่อเรือตุรกูฟินแลนด์นะคะ เป็นเรือสำราญลำใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกลำใหม่นะคะทุกคนซึ่งเพิ่งจะปล่อยออกไปให้กับบริษัทรอยัลแคริบเบียนนะคะ ก็คือเขาเพิ่งจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็ได้ออกไปจากฟินแลนด์นะคะ ทุกคนออกจากฟินแลนด์สู่อเมริกานะคะ เขาก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าก่อนที่เขาจะออกนะคะ เขาก็ได้ทดสอบได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทุกคน เรือสำราญนะคะเขาก็จะหลายลำนะคะทุกคนผลิตที่ฟินแลนด์นะคะฟินฟินแลนด์ก็จะมีอู่ต่อเรือใหญ่นะคะ อยู่ที่ตุรกีนะคะเขาก็จะผลิตเรือสำราญนะคะ นี่จ้าถ้าใครอยากไปดู
Search ดูในเน็ตก็ได้นะคะทุกคนเขียนคำว่า Icon of the Sea นะคะทุกคน ขอบอกว่าหรูหราอลังการมากเลยนะคะ แบบว่าสุดๆเลยนะคะ
ฟินแลนด์ก็เก่งนะคะ ผลิตเรือลำใหญ่นะคะ นี่จ้า รถคันข้างหน้าหนิงก็มาจากโอเลยเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาก็ไปเล่นสกีเหมือนกันนะคะ ดูข้างบนเขาจะมีกล่องกล่องใส่สกีนะคะ นี่จ้าเราก็ฟินแลนด์สวีเดนเขาก็จะขับรถไปเล่นสกีกันข้ามประเทศนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเขาก็คือแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปเล่นสกีลานนั้นลานนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็รอนะคะ รอเขาจัดเรือ จัดระบบเรือนะคะ จัดระบบรถเข้านะคะทุกคน นี่นะคะก็รอรอรอจ้า นี่เขาก็ทำงานนะคะ ทุกคนคนทำงาน คนทำงานในเรือก็คือ เขาก็จะจัดระเบียบรถ แต่ละฝ่ายแต่ละหน้าที่นะคะ เขาก็จะทำงานกันนะคะ นี่เลยนะคะก็คือเราก็รอนะคะ นี่จะเห็นไหมคะ รถก็จะเริ่มทยอยเข้าไปแล้วนะคะทุกคน นี่ พวกหนิงก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ รอบนี้พวกหนิงก็ได้เข้าข้างหน้านะคะ ทุกคน ตอนรอบขามานะคะ ก็คือเข้าข้างหลังเรือนะคะ ซึ่งเรือเรือแบบนี้นะคะ เขาก็จะทำข้างหน้าข้างหลังนะคะ ก็คือรถสามารถวิ่งเข้าได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่โครงสร้างของเขานะคะ แล้วเขาก็จะจัดเรือให้เราเข้านะคะ ซึ่งการจัดเรือให้เราเข้านะคะ เขาก็จะ จะดูนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์เขาก็จะไปจอดที่เกาะโอลันนะคะ ถ้ารถคันไหนที่ลงโอลันนะคะ เขาก็จะให้เข้าสุดท้ายนะคะ เพราะว่าคนที่ลงเกาะโอลันก็คือจะต้องต้องต้องออกก่อนนะคะ ทุกคน คือเขาก็จะดูตั๋วเรานะคะว่าเราลงไหนนะคะ ถ้าเราลงเฮงเซงกิเขาก็จะให้จอดข้างในนะคะ คือข้างในลงครั้งเดียวออกครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าถ้าเราลงโอลันนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้จอดที่แบบว่ามันออกได้ง่าย ๆนะคะ เขาจัดระบบเรือระบบรถได้ดีมากเลยนะคะ นี่จ้าซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนนี่จ้าดูจากพวกหนิงก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะไปหาห้องกันนะคะ ทุกคน นี่จ้านี่ห้องที่พวกหนิงอยู่นะคะก็คือ จะอยู่ชั้น สิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะทุกคนลักษณะห้องนอนในเรือนะคะ ซึ่งทุกคนมาในเรือนะคะ ก็คือจะมีห้องนอนนะคะ เพราะว่าเรือเราก็เดินทางทั้งคืนนะคะ ดูจ้าห้องนอนพวกหนิงก็คือสามารถออกข้างนอกได้เลยนะคะ นี่หนิงพามาดูลักษณะห้องนอนนะคะ นี่จ้าก็คือเสียบการ์ดเข้าไปเหมือนโรงแรมเลยนะคะ นี่จ้า อันนี้ของพวกหนิงก็คือจะมีประตู ก่อนที่จะเข้าห้องนะคะ เราก็จะเสียบการ์ดนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาเสียบการ์ดเข้าห้องนะคะ นี่นะคะ ห้องนอนของหนิงนะคะ ดูจ้าทุกคนนี่ห้องนอนนะคะ ก็คือห้องนอนในเรือก็ ที่พวกหนิงจองค่ะรอบนี้ก็คือจะเป็นลักษณะห้องนอนในโรงแรมนะคะ นี่จ้ะก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำก็อาบน้ำได้สบายๆนะคะ นี่คือห้องนอนในเรือนะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำให้เราแบบสะดวกสบายเหมือนในโรงแรมนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่นะคะ รอบนี้พวกหนิงก็จองเป็นห้อง ห้องที่เหมือนโรงแรมนะคะ นี่จ้ะก็จะมีเตียงนอนเหมือนโรงแรมเลยนะคะ ทุกคนนี่คือเตียงนอนก็คือจะแบบว่า บรรยากาศแบบฟินมากนะคะ ก็คือห้องนอนในโรงแรมเลยนะคะ นี่คือห้องนอนในเรือนะคะ ทุกคนห้องนอนในเรือก็จะมีหลายห้องนอนในเรือ อันนี้ก็จะเป็นแบบ วี ไอ พี นะคะ ก็คือจะเป็นห้องนอนแบบในโรงแรมนะคะ ห้องนอนเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเป็นชั้นนะคะ ห้องหนึ่งสามารถนอนได้สี่คนนะคะ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะคะ มาแบบครอบครัวก็นอนห้องนอนแบบแบบสี่คนก็ได้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะก็จะเป็นชั้นเป็นเตียงเป็นชั้นนะคะสองชั้นนะคะ ทุกคน คือพวกหนิงก็ จะแล้วแต่โอกาสนะคะ เพราะว่าถ้ามา ในเรือนะคะ เราก็จะจอง ส่วนมากพวกหนิงก็จะจองห้องนอนแบบ แบบ วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าสามีแกเป็นคนชอบนอนแบบสบายๆนะคะ แต่บางครั้ง ถ้าเราต้องมาแล้วเรือมันเต็มนะคะ อย่างรอบที่หนิงมานะคะ ทุกคนเรือมันเต็มนะคะ ห้องนอน วี ไอ พี มันเต็มนะคะ พวกหนิงก็ได้นอนห้องนอนที่แบบว่า เป็นชั้นนะคะสองคนนะคะ นี่จ้ามันก็แล้วแต่ช่วงนะคะ ช่วงที่แบบว่าเราจองทันไม่ทันประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้าห้องนอนพวกหนิงก็ จะติดกับ ทางออกไปชมวิวเลยนะคะ ทุกคนคือห้องนอนพวกหนิงก็จะอยู่ชั้นนี้เลยนะคะ ชั้น ชั้นสูงๆที่สามารถออกมาชมวิวได้เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นวิวบรรยากาศ ข้างนอกนะคะทุกคนซึ่ง ช่วงหน้าร้อนนะคะเขาก็จะเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอาอะไรมาให้เรานั่ง นั่งข้างนอกนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือจะเป็นอะไรที่ แถบนี้ก็คือจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งชมวิว ตลอดเส้นทางในการเดินทางเลยนะคะ นี่จ้าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะเขาก็เก็บเก้าอี้ออกนะคะ เพราะว่า มันนั่งข้างนอกไม่ได้นะคะ ทุกคนนี่จ้า ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีแบบว่าขายเครื่องดื่มข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อมานั่งดื่มนั่งกินนั่งชมวิวนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี ที่ขายเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ช่วงนี้หน้าหนาวก็คือเขาก็เก็บหมดนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมันก็เนาะมันก็นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างนอกลมแรงนะคะ นี่จ้าบรรยากาศเรือก็เริ่มออกแล้วนะคะ เรือออกจากสสต็อกโฮล์มนะคะ เราก็จะกลับฟินแลนด์กันนะคะ นี่จ้านักท่องเที่ยวนะคะก็ มาเดินเล่นเดินชมวิวนะคะ ทุกคนนี่ ดูจ้าบรรยากาศพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะ ทุกคนท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเปิดนะคะ เห็นไหมคะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นเป็นสองชั้นสามชั้นนะคะ ที่นั่งเล่น นี่จ้าท้องฟ้าก็มีแต่เมฆนะคะ ปกคลุมนะคะ นี่เขามีเก้าอี้แบบนี้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะเขาจะวางวางวางเก้าอี้เต็มเรือเลยนะคะ ลูกค้าก็จะสนุกสนานมากเลยมานั่งนะคะ นั่งดื่มกันนะคะ คุยกันนะคะ นี่ ช่วง เขาก็เก็บเก้าอี้นะคะ นี่แถบนี้ก็จะมีเก้าอี้หมดนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ เอ้ยช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็เก็บเก้าอี้หมดนะคะ นี่จ้าบรรยากาศนะคะ ข้างบนก็ขึ้นไปได้อีกนะคะทุกคนนี่เขาก็ จะมีให้เรา แบบว่าชมวิวนะคะ ตรงส่วนแถบนี้ก็จะเป็น อะไรที่แบบว่าเราชมวิวนะคะ นี่ก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ เราก็ขึ้นไปนะคะ ข้างบนก็จะเป็นลานอีกนะคะ ทุกคนนี่จะ ถ้าหน้าร้อนมาเขาใส่เก้าอี้นะคะ ทุกคนโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะคะ นั่งดื่มแล้วก็ แล้วก็นั่งชมวิวนะคะ ข้างทางนะคะ นี่ นี่จ้าหนิงพามาชมบรรยากาศนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นข้างบนเรือนะคะ นั่งชมวิวมาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทาง ฟินแลนด์นอร์เวย์โอ้ยฟินแลนด์สวีเดนนะคะ ทุกคนพูดผิดนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นข้างบนนะคะ ข้างบนเรือข้างบนสุดเลยนะคะ ซึ่งเรือลำนี้เขาก็จะ มีที่ให้ฮอลงด้วยนะคะ ถ้าเกิดเหตุ ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะ ฮอก็จะมาลงเรือนี้ได้นะคะ เหตุฉุกเฉินเหตุอะไรมีคนป่วยคนอะไรเร่งด่วนอะไรอย่างนี้นะคะ ฮอก็จะสามารถมาช่วยผู้คนได้นะคะ เรือเขาลำใหญ่นะคะ ดูจ้า ขอบฟ้านะคะ เมฆ มืดครึ้มไปหมดเลยนะคะทุกคนแต่ก็จะมีช่องว่าง ช่วงพระอาทิตย์จะตกนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นข้างบนสุดเลยนะคะของเรือนะคะนี่ นี่จ้าทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามมากนะคะหนิงก็ มาชมวิวนะคะเรือกำลังออกจากสต็อกโฮล์มนะคะทุกคนหนิงจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ดูจ้าพระอาทิตย์จะตกสวยงามมากนะคะ ซึ่งท้องฟ้าก็ มืดมิดหมดเลยนะคะก็คือมีแต่เมฆนะคะแต่ว่าก็จะมีช่องว่างช่วงนิดนึงนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์จะตกดินสวยงามมากบอกเลยดูจ้ะ สวยงามสุดๆนะคะทุกคนดู ว้าวบรรยากาศสวยงามมากนะคะ นี่ขอบอกว่าสวยงามสุดๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ดูจ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามสุดๆ นี่บนเรือสำราญนะคะทุกคนดูจ้า เดี๋ยวหนิงจะพาชมเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศบนเรือสำราญนะคะว่า ทั้งคืนเราทำอะไรกันบ้างนะคะ กว่าที่เรือจะถึง ฟินแลนด์นะคะ เขาทำอะไรกันในเรือนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ ออกจากสต็อกโฮล์มช่วงเย็นนะคะ ทุกคนเราก็จะกลางคืนนะคะ เราก็จะเดินทางกลางคืนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูว่ากลางคืนในเรือเขาทำอะไรกันนะคะ ช่วงที่รอจนกว่าเรือจะไปถึงฟินแลนด์นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่นะคะ ชมวิวไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงพาชมเรื่อยๆนะคะ ดูจ้าท้องฟ้าสวยงามมากนี่ ขอบฟ้านะคะ เรือก็ เริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะคะ ดูจ้าก็จะมีเรือ ผ่านนะคะทุกคน โอ้สวยงามนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สวยงามนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินนะคะทุกคน นี่สวยงามมาก บรรยากาศสวยงามสุดๆ นี่จ้ะท้องฟ้าก็จะเป็นสีแดงไปหมดเลยนะคะคนตรงที่เขาแบบว่ามีดนตรีมี มีดนตรีมีขายเครื่องดื่มมีอะไรให้นั่งนะคะ ช่วงหน้าร้อนเขาจะจัดตรงนี้สวยงามมากนะคะ นี่เห็นไหมคะเก้าอี้เขามีอะไรแถบนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นที่บันเทิงนะคะ ทุกคนนี่ สวยงามจ้ะบอกเลย นี่นะคะ ทุกคนก็คือช่วงนี้ก็ออกมาข้างนอกนานแล้วก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็คือหนาวนะคะ หนาวอยู่นะคะ ถ้าใครเขาออกมาแป๊บหนึ่งเขาก็จะไม่ใส่เสื้อโค้ทออกมานะคะ ทุกคนแต่ว่าหนิง ก็คือออกมาแล้วก็หลงไหลนะคะ ก็ออกมานานหน่อยนะคะ ก็คือต้องใส่เสื้อโค้ทออกมานะคะ นี่จ้าเรือเขาก็จะมี บันไดให้เราเดินขึ้นเดินลงชั้น ชั้นนั้นชั้นนี้นะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะมีอยู่สามชั้น นะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นที่แบบว่าเราสามารถเดินชมวิวนะคะ ข้างหลังเรือนะคะ นี่จ้ะ นี่สวยงามนะคะ เรือสำราญสำราญจริงๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ที่เห็นสีส้มๆนะจะเป็นเรือเล็กนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็จะได้ใช้เรือเล็กนะคะ นี่จ้ะ เขาก็จะมีติดเรือไปนะคะ นี่ทางเข้าห้องหนิงนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ คือออกมาชมวิว แต่ว่าช่วงเข้าไปเขาจะล็อกนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ทุกคนเข้าไปได้นะคะ นอกจากเจ้าของห้อง ถ้าเจ้าของห้องก็ต้องเข้าไปอีกลอกไปอีกข้างนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องใช้การ์ดเข้าไปนะคะ คือสามารถออกมาได้แต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าประตูข้างนอกเขาจะล็อกนะคะ เพราะว่าเขากลัวทุกคนเข้าไปนะคะ เขาก็จะให้แค่เจ้าของห้องออกมาได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ากลับไปเหมือนเดิมได้นะคะ ทุกคนเขาล็อกไว้นะคะ เราก็ต้องไปเข้าอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ก่อนที่จะเข้าห้องนะคะ เขาก็จะมีมีประตูนะคะ มีประตู safety อย่างดีนะคะ เราก็จะต้องสอดการ์ดเข้าไปก่อนนะคะ เราถึงจะเข้าถึงบริเวณเข้าห้องได้นะคะ นี่นิงก็พาเดินชมวิวนะคะ เดินเดินเดินแถบนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ คือฟินกับบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ ฟินกับบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่จ้า ก็ bye bye นะคะ ทุกคนสต็อกโฮล์มนะคะ เจอกันใหม่นะคะ หนิงมาเที่ยวบ่อยนะคะ สวีเดนนี่คือมาบ่อยมาก สวีเดนนอร์เวย์นะคะ จะเป็นประเทศที่ใกล้กันนะคะ เอสโตเนีย สวีเดน นอร์เวย์ เอสโตเนีย คือจะไปบ่อยมากประเทศแถบนี้นะคะ นี่จ้าดู นี่นะคะหนิงก็จะมาเข้าอีกฝั่งนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็ safety นะคะ นี่จ้าเข้าได้ทางนี้นะคะ เขาก็ safety เพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนได้เข้าไปนะคะ ในบริเวณห้องนอนส่วนตัวนะคะ
นี่จ้าข้างเรือเขาก็จะมีประตูให้เข้านะคะ นี่จ้าเราก็เปิดเข้าไปนะคะ มันจะมีปุ่มให้เรากดนะคะ